สวัสดีพี่ๆน้องๆนักรีมิกทุกท่านนะครับ ผม DJ dzpREmix นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้โปรแกรม ACID Pro นะฮะ ให้กับผู้ที่เริ่มต้นการใช้งานสำหรับเวอร์ชันที่ผมใช้ก็จะเป็นเวอร์ชัน 7.0 นะครับ สำหรับ preview นี้นะครับผม ก็ขอโพสต์ไว้ที่บอร์ด djsr.com นะครับที่เดียวนะครับ ส่วนที่ใครเห็นว่ามีประโยชน์สำหรับคนอื่นๆนะครับ สามารถ นำลิงก์ของวิดีโอนี้นะครับ ได้เช่นกันนะครับ ไปแปะไว้ที่บอร์ดเว็บอื่นๆได้นะฮะ แต่ก็อย่าลืมเครดิตด้วยละกันนะครับ ก่อนที่ผมจะสอนนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมที่นิยมใช้ทั่วไปในสตูดิโอนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น พวกโปรดิวเซอร์ดีเจนักดนตรี มืออาชีพแล้วก็มือสมัครเล่นนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับได้ที่กำลังเริ่มต้นรีมิกกับโปรแกรมอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมยอดฮิตอย่าง VDJ FL ก็ดีนะครับ หรือ Mixmaster ก็ดีนะฮะ แต่ผมก็จะแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับโปรแกรม ACID Pro นะครับ ตัวนี้ของค่าย Sony นะครับ ก็หน้าตาก็ มอง ง่ายๆนะครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ส่วนลักษณะของโปรแกรมนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนความสามารถของมันก็ มีความยืดหยุ่นนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ มี EQ การปรับต่างๆนะครับ การปรับเสียงเบสต่างๆ volume ต่างๆนะครับ ก็ปิดเปิดเสียงต่างๆนะฮะ ก็มีให้ใช้งานนะครับ หรือจะเรียก ปลั๊กอินจาก FL ก็ได้เช่นกันนะครับ ผมก็จะเรียกโปรแกรม FL ขึ้นมาเพื่อใช้งานปลั๊กอิน ของมันได้เช่นกันนะฮะ จุดนี้เราจะ ไม่ได้พูดถึงนะครับ เราจะไม่สอนกันนะครับ เราจะสอนในระดับ พื้นฐานนะฮะ เพราะว่าถ้าเราสอนในระดับนี้ค่อนข้างจะเดี๋ยวยาวนะครับ ค่อนข้างจะงง ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ สำหรับโปรแกรม FL ตัวนี้นะครับ ก็จะแพ้ไปทาง <coughs> ขอโทษนะครับ คือโปรแกรม ACID ตัวนี้นะฮะ ก็จะแพ้ ทาง FL เรื่องของปลั๊กอินนะครับ เรื่องเอฟเฟกต์นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะ ที่ผสมจากFL โดยตรงนะครับ ก็จะแพ้ จุดนี้กันนะครับ FL ก็จะหลากหลายกว่านะครับ สำหรับ FL มือใหม่นั้นนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นโปรแกรมที่มือใหม่เห็นแล้วต้องงงแน่ๆนะฮะ คือผมเองก็งงเหมือนกันนะครับ ในบางจุดนะฮะ ก็คือผมก็ใช้ไม่ได้เยอะ ไม่ได้ทั่วถึงอะไรถึงระดับเทพเหมือนกันนะครับ ผมก็ยังมีบางจุดที่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ จริงๆแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรในการ รีมิกเพลงทำเพลงนะครับ สิ่งจุดหลักๆจริงๆก็คือผลงานที่ออกมานะครับ ว่ามีความลงตัวไหม เพลงที่ออกมาฟังดูแล้ว โอเคไหม จุดนี้ผมคิดว่าสำคัญกว่านะครับ เรากลับมาพูดถึงโปรแกรม ACID Pro กันต่อนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็อย่างที่เห็นนะครับ ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับ อาจจะเคยโหลดมาใช้ดูบ้างนะครับ อาจจะเอามาลองหัดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็หลายๆท่านอาจจะประสบปัญหาเรื่อง การปรับบีทนะครับปรับยังไงปรับค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งการปรับบีทใน ACID Pro นี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะ ปรับยากเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ใหม่ๆผมลองปรับดู ผมก็ค่อนข้างจะมึนเหมือนกันนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะ มาสอนการปรับบีทกันง่ายๆนะครับ ก็ในสไตล์ของผมแล้วกันนะครับ สไตล์ง่ายๆแล้วกันนะ สอนให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน ส่วนความสามารถของโปรแกรมที่ ผสมออกมาแล้วนะครับ ก็ทำได้หลากหลายนะครับ อย่างเช่นเพลงนี้นะครับ Stereo Love นะครับ ที่ผมพรีวิวให้ดูนะครับ ก็เป็นการนำเพลงเปล่าๆนะครับ ก็คืออะคาเปล่านะฮะ นำมาผสมดนตรีแยกเสียงเอานะครับ ก็ ผสมกับเสียง เบสเสียงเมโลดี้ต่างๆนะครับ ส่วนกลองเราก็จะแยกเป็นกระเดื่อง hi-hat แล้วก็ เสียง snare ต่างๆนะครับ แล้วก็ แยก ก็คือที่ผมแยกตรงนี้ก็ คือว่าเราสามารถควบคุมเสียงตรงนี้ช่วงที่เราไม่ต้องการกลองได้ ไม่ต้องการตรงนี้ได้ครับ ก็คือให้สอดคล้องกับเนื้อเพลงนะฮะที่เราต้องการทำนะครับ ส่วนใครสนใจที่จะศึกษานะครับในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็คือ ใช้งาน mix เพลงนะครับ ผสมเพลงรีมิกนะครับ ก็เตรียมโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ โปรแกรม ACID Pro เองก็หาดาวน์โหลดได้จาก เว็บ DJSR นะครับ หัวข้อ DJ Tool นะครับ ก็มี DJ ดีใจดีหลายๆท่านนะครับ ก็มาโพสต์ลงให้เราได้โหลด กันนะครับ แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็โปรแกรม Virtual DJ นะครับ หรือ VDJ นะฮะ ก็เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ เตรียมพร้อมเอาไว้นะครับ ก็พร้อมแล้วก็ ไปชมกับ preview ต่อไปเลยครับ